กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ข้าวหมกแล้ว
ข้าวหมกแล้วครับ หมกแล้วหมกเลยอ๋อหมายถึงกระโถนตรงโน้นใช่ไหมเนี่ยกระโถนตรงโน้น ขายอ่ะเห็นอาจารย์บอกว่าขายแสนหนึ่ง โอนเข้าโอนโอนเข้าบัญชีกองบุญได้เลยจ้ะ เดี๋ยวส่งให้ส่งฟรี คำนวณเส้นทางจากบ้านอาจารย์ไปกับนครปฐมให้หน่อย ทำไมเราไม่คำนวณเอง <laughs> ผมไม่เข้าใจ แหม เสียผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับผมไม่ได้ทำงานอยู่ที่ Google Map นะครับ ถ้าทำงานอยู่ที่ Google Map อาจจะทำให้ได้ อืม เนี่ยครับตอนนี้ อีหมีกำลังกำลังกำลังทรงทรงร่างทรงขอทานอินเดียอยู่ ยืนสะกิดตั้งแต่เช้าเย็นๆนู่นน่ะ ถ้าได้เงินแม่งไปพาพวกมาด้วย ไปบ้านอาจารย์จะต่อจะหุยต้องจอดรถตรงไหนหน้าบ้านได้เลยครับมีที่จอด ข้างๆก็มีที่จอดครับ ไปกลับนครปฐมนครปฐมใช่ป่ะประมาณสามชั่วโมงใช่ มันแล้วแต่อำเภออ่ะ บ้านอาจารย์คนแน่นไหมไม่แน่นครับประมาณไม่ถึงประมาณสามสิบ สิบยี่สิบคนนะยี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ แถวๆนั้นแหละ รถแมคโครทำงานเสร็จแล้วเหรอคะรถแมคโครหายไปเลยครับยังไม่มา อืมตอนนี้เป็นช่วงพัก
ลงช่วงพัก
ผมไม่ต้องใช้ก็ได้ผมว่ายน้ำเป็น
ใส่แบบเท่ๆไง
อ๋อเอาเอา
โอเค
เอาเป็นกิมมิค
นี่ถ้าชวนคุณทีลงเรือได้พี่จะมีรางวัล
ไปพี่พีลง ไม่เอารางวัลมาแบ่งกันไงไปลง จริงๆไม่ได้ไม่ได้กลัวเรือกลัวปิงใช่ไหม กลัวปิงข้างล่าง พี่แหลมเป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคน ถ้าเอาบ้านเกิดเกิดที่ชลบุรีครับ ตอนแรกนึกว่าแอดแหลม ตอนแรกนึกว่าแอดแหลมไปบวชไปทีหลังจ้ะ แอดแหลมไม่มีจบ แอดแหลมไม่ อยากให้ทหารปฏิบัติชายแดนที่ ที่ขา ขาดไหมครับ อาจารย์น่าจะยังไม่มีแผนอีกสักพักเลยแหละเรื่องเรื่องการทำไอ้เนี่ยนะ เรื่องการทำกองผ้าป่าหรือกองบุญอะไรอย่างเงี้ย น่าจะยังไม่ทำแล้วล่ะนั่นคือ หลังหลวงพ่ออินทวายเนาะตอนนี้เรามีกองบุญอยู่ก็คือถวายแด่หลวงพ่ออินทวาย พี่หมีตามไปดูแลออเบียไหมครับไปครับก็ไปก่อนที่อาจารย์จะเข้าบวชนั่นแหละ เราต้องไปอยู่วัดก่อนหนึ่งเดือนพวกมีผมมีพี่หมีมีแอดปัด ที่ชัวร์ๆนะที่จะไปอยู่เป็นพระขาวกับอาจารย์แต่พออาจารย์ได้บวชแล้วเนี่ยพวกผมก็ต้องกลับมาเพราะว่า อาจารย์เป็นพระใหม่อาจารย์บอกนะว่าอาจารย์เป็นพระใหม่แล้วแบบจะให้มีลูกศิษย์แบบคอยเดินตามตอนบิณฑบาตอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันไม่สมควรเพราะพระผู้ใหญ่พระแบบที่เขาอายุพรรษามากกว่าเขายังไม่มีเลยถูกไหมเออมันไปข้ามหน้าข้ามตากันไม่ได้มันเป็นมารยาทอืม
กลายเป็นว่าอะไรเส้นใหญ่มาก
อืมไม่ได้หรอก มีใครจะบอกตัวบวชตามอาจารย์แล้วครับ คนจะออกบวชตามอาจารย์เยอะมีคนไปบวชก่อนแล้วด้วยนั่นน่ะที่ไปอยู่วัดนาคำน้อยน่ะ
ซี โอ ตัวจริง
แต่เขาเหมือนเขาแบบไปบวชแค่ชั่วคราวก็คือกะจะสึกออกมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยอืม ขายของต่อไหมคะหลังอาจารย์บวชมีขายต่อแน่นอนครับน้ำพริกน้ำน้ำพริกแล้วก็หมูทอดเนาะก็ทางครอบครอบครัวของอาจารย์คุณพ่อคุณแม่น้องน้องสาวก็คือคุณน้ำตาล ก็จะเป็นคนดูแล เรื่องเรื่องธุรกิจต่อไปเราสามารถสั่งหมูได้เราสามารถสั่ง สั่งน้ำพริกได้เหมือนเดิมนะครับและอื่นๆ สั่งหมูในบ้านฟ้าแพง สั่งหมูในบ้านฟ้าไม่แพงจ้าส่งฟรีด้วยแต่อีติ๊กถูกสีฟ้าที่ยืนยันว่าช่องเราเป็นช่องจริงอ่ะอันนั้นน่ะแพง แอดแหลมจะตามอาจารย์ไปตปทด้วยไหมคะ อาจารย์ไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วนะไม่มีไปแล้วจ้ะ โอ้ยไม่มีไปแล้วจ้ะ cancel หมดเลยงานงานต่างประเทศงานอินเดีย งานเยอรมัน อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วจ้ะ ไม่ได้ไปไหนแล้ว อาจารย์ได้บวชแล้วใช่ไหมคะก็รอศาล อาจารย์จะบวชแน่นอนครับเดือนตุลานี้ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือศาลมันศาลเขายังไม่ได้ตัดสินต้องรอคดีก่อนถ้ามีคดีมาเพิ่มก็ไม่ได้บวชก็เลื่อนไป จนกว่าจะหมดคดีความเพราะว่าพระวินัยอ่ะบอกไว้แล้วว่าถ้ามีคดีความเนี่ยมาบวชไม่ได้ มันจะเป็น feel แบบบวชบวชบวชเพื่อหนีคดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่อะไม่ฮะไม่อนุญาตอืมผิดวินัย พี่แหลมจะบวชยาวตามอาจารย์บวชสิครับบวชยาวครับบวชตามเหตุตามปัจจัยเลยถ้าไม่มีเหตุปัจจัยให้สึกก็จะไม่สึก ก็อยู่นั่นนะจะอยู่จนอาจารย์ทำวัดนั่นนะไปอยู่แบบ ห้าปีเนาะ ออกมาอยู่กับอาจารย์ในฐานะ ในฐานะพระ พี่นี้ก็จะบวชเดือนสขนี้ไม่มีกำหนดลาสิกขาเช่นกันค่ะอนุโมทนาด้วยนะครับพี่ติ๊กพี่นี้ อนุโมทนาด้วยนะพี่นี้ ขอให้เจริญในธรรมนะครับ
ใช่
ใช่อีติ๊กถูกสีฟ้าค่อนข้างแพงแล้วมันเลือกแพ็คไม่ได้ด้วยนะเหมือนมันจะดูจำนวนคนที่เข้ามาเม้นดู ดู engagement ดูยอดกดไลค์ยอด follow อะไรพวกนี้แหละมันดูมันดูหลายอย่างมันหลาย factor ผมเลยบอกอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าแก้ไขอะไรมันไม่ได้เลยมันบังคับเลยว่าต้อง สี่พัน กว่าเท่านั้นของอาจารย์อ่ะ ก็เลยแบบโอ้แพงจัง อีหมี ซี อี โอ เจอโอปอลพรุ่งนี้จ้ะได้เลยครับ คิดถึงน้องโอปอล บวชนานไหมคะ หมายถึงอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ก็บวชยาวเหมือนกันครับ บ่อน้ำอาจารย์หลังบ้านถมดินหมดไหมคะไม่ได้ถมหมดนะอาจารย์จะแบ่งโซนบ่อน้ำเอาไว้ด้วย สั่งของช่องฟ้ายังไงคะไปที่ช่องฟ้าเนาะช่องคนตื่นธรรมนะครับที่มีติ๊กถูกสีฟ้าเป็นเพจจริง ถ้าเข้าไปใน message เข้าไปใน Messenger เนาะเข้าไปในข้อความอ่ะอ่ากดเข้าไปในข้อความแล้วถามแอดมินได้เลยว่าจะสั่งอะไรเราจะสั่งน้ำพริกเราจะสั่งหมูทอดเราจะสั่งย่ามก็มีเราจะสั่งหนังสือก็ได้มีหมดเลยในช่องฟ้ามีขายหมดเลยอืม พี่หมีกับปัดจะบวชด้วยไหมครับ ไม่ทราบครับต้องไปถามพี่หมีกับปัดเอง แต่เหมือนเท่าที่เคยคุยกับปัดเหมือนปัดจะยังไม่ได้บวชนะ แต่พี่หมีเนี่ยไม่แน่ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องตอบยังไงต้องไปถามสองคนนั้นเอาเองครับ เมื่อวานพี่ลืมขึ้นรถ จริงหรือเปล่าครับ ใครลืมขึ้นรถไม่มี
นี่ไงพี่จำปีลงยัง พี่พี่
พี่เปิ้ลบางกรวย บอกว่าพี่แหลมคิดถึงทุกตัวแหละอืมใช่ สงสารเดรัจฉานเนาะ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวเหรอ
เดี๋ยวพี่สั่งให้
ได้ครับพี่เบน <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ได้ที่ปฏิบัติธรรมหรือยังยังจ้า ยังไม่ได้สถานที่เลย ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับแอดแหลมนะครับ แอดแหลมก็จะคอยนี่ครับเป็นแอดมินหนึ่งคน แต่ว่าตัวใหญ่เท่าสองคน บูลลี่ตัวเองชนะบูลลี่ตัวเองไม่เจ็บ
เอาเลย
ให้ดูไปให้ดูภาพอาจารย์แล้วก็แอดมิน แอดหมีเขามีแฟน แอดหมีเขามีแฟนอยู่คงไม่ไปบวชหรอกเรารู้เราไม่แน่หรอกเราผมเห็นหลายคนที่แบบมีแฟนเขาก็ ก็สละนะเขาก็แบบ เหมือนแฟนเขาก็อนุโมทนาด้วยอย่างเงี้ยแล้วตัวผู้ชายก็แบบก็ไปบวชก็ได้ไม่ไม่ได้ผิดนะ มันขึ้นอยู่ว่าเรายังไงคุยกันได้ไหมตกลงกันได้ไหม ถ้ามาบ้านอาจารย์จะต้องมาทำยังไงบ้างครับมาได้เลยขอเข้าไปขอ location ที่ ที่ แอส ไอ สาธุก็ได้นะครับ ไลน์ แอส ไอ สาธุหรือในกลุ่มใหญ่ ก็ได้ แล้วก็ จะสามารถมาบ้านอาจารย์ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเก้าโมง เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนกันยานะสามารถเข้ามาที่บ้านอาจารย์ได้เลยไปขอ location ในช่องในในช่องทางต่างๆของคนตื่นธรรมได้เลยนะใน Facebook ก็ได้ใน ในเอ่อใน ไลน์ แอส ไอ สาธุก็ได้นะครับ พอแอดแหลมมาพวกป่วน ไหนอะอะไรอะ เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดตอบคำถามตรงครับพี่เบน
อร่อยมาก
น้ำมะพร้าว เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดตอบคำถามในไลฟ์ไหมน่าจะช่วงเย็นนะช่วงเย็น พอไอ้แหลมมาพวกป่วนไลฟ์ก็หายหมดแล้วจริงหรอไหนอะไม่ผมไม่เห็นเลยเนี่ย ผมเห็นจริงๆผมก็เห็นแหละมันคำถามในนั้นอะ แต่แอดมินเขาเป้ไปแล้วไงพี่กุ้งนางกับพี่พี ผมก็มีบ้างเล็กน้อย
แต่ก็แบบว่า
น้อยน้ำมะพร้าวอร่อยฮะ
ค่ะ จะบอกแล้วว่าขอโทษค่ะ
This is a น้ำมะพร้าวนี่ น้ำมะพร้าวจ้ะน้ำมะพร้าวอร่อยครับ
คือพอเรา เดี๋ยวรอบหน้าเอามา
โอ้ขอบคุณครับ สดชื่น
เอ่อความโลก การที่จะรับใครสักคนเข้ามาในชีวิต เอ่อ ไม่อยาก ใครคิดว่า
ดูสิ
มัน
อ้าว
เรา
ขออนุญาตกลับด้าน
ไปไหนเหรอ เกรงใจใคร โอ้ยจะซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไม่ค่ะจากชั้นสองนะไม่ลง
สวัสดีจ้าไอ้แหลมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อืมว่าอาจารย์ร่มเย็นนะ แบบว่าต้นไม้อาจารย์ชอบต้นไม้อาจารย์จะแบบสรรหาต้นไม้มาลงเยอะแยะเลยเดี๋ยวพาไปดูสวนขอกินน้ำนี่ก่อนขอกินน้ำมะพร้าวก่อนนะมะพร้าวมะพร้าว
เต็ม
ศีลแปด ถ้าเรามีเหตุให้ทานยาตอนเย็นนี่เราสามารถทานพวกเมล็ดถั่วอบ เช่นแอลมอนด์อะไรแบบนี้ได้ไหมครับได้ครับ ถ้าเราต้องกินยาใช่ไหมล่ะกินน้ำเต้าหู้ก็ได้เป็นยาวักชีวิตอ่ะเพราะว่าเราเรากินยาคือเราป่วยใช่ไหม น้ำเต้าหู้กินได้นะ แต่ถ้าไม่ป่วยอย่ากิน <laughs> โอปอใส่มีชุดสวยๆอีกแล้วเหรอ พี่ปันนี่ก็ <laughs> พี่ปันก็ชอบแบบแต่งตัวให้น้องเนาะน่ารัก ศาลาที่อาจารย์นั่งบ่อยๆไม่ใช่ศาลาครับผมนี่ นี่คือแค่นี้ แค่นี้จ้าที่อาจารย์นั่งบ่อยๆนะจ๊ะนี่จ้า นี่จ้า This is a แคร่
แต่รองเท้าใจไม่ได้
เริ่มขุดบ่อเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้ทีมแบ็คโฮเขาเงียบไปอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนรอดู week หน้า อาจารย์บอกให้ดู week หน้าถ้า week หน้าเขาเขายังแบบเขายังไม่มาอย่างเงี้ยเขายังไม่ติดต่อเขาหายไปเงี้ยเดี๋ยวเราจะหาเจ้าใหม่ ในการมา work บ่อ
หนังแท้นะคะมันจะทำลายตัวเองฉะนั้นอ๋อที่ใส่ไม่ได้ บางคู่เอาเป็นว่าเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ แล้วก็ทำลายตัว
แหมไปสวนระวังเจ็บตัวนะโดนสวน
นะแม่บ้านเดี๋ยว แม่บ้านมา ขอแต่งตัว
เปิดตู้เย็นก็ระวังเจอผัก อุ้ยเจอผัก
แล้วก็รองเท้าอีก พอดีเท้า
คนที่ฟ้องอาจารย์ถึงอาจารย์กลับต้องมีโอกาสติดคุกเลยเหรอแอดมันไม่ใช่คดีร้ายแรง บางคนคดีหนักๆยังไม่ติดเลยมันไม่ติดหรอกมันก็จะไปโดนแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รอลงอาญาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันไม่ร้ายแรงมากมันไม่ติดไม่ถึงขั้นติดคุกหรอกครับ
ต้องให้เขาเอารถหกล้อ
มันมีทางกฎหมายมันเยอะแยะ
ล้าน
แล้วฟ้องฟ้องได้เหรอ ใช่ไหมฟ้องไม่น่าได้หรอก
จริงค่ะ
ก็ลองดูตามเหตุตามปัจจัยแหละแล้วแต่ศาลท่านตัดสินเราทำอะไรไม่ได้ แค่รอ วันนี้ลูกคู่ไม่มาเสียดายจัง อิตาปัดไม่มาจ้ะ ตอนนี้เหลือแกว่งเหลือใบแกว่งเดียว
ตอนนี้นะคะ
ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้แบบไอ้นี่เลยอ่ะได้ได้สนทนาธรรมกันสี่คนเลย
แปด ที่อยู่นะ น้ำท่วมนะน้ำ
อ่ะโอเค นี่นะครับผมขอบคุณ ขอบคุณพี่ที่นำ น้ำมะพร้าวอร่อยๆมาให้นะครับสดชื่นมากขอบคุณมากครับ อนุโมทนากับพี่เขาด้วยนะ นี่ มาเดี๋ยวพาเดินไปดูไปดูสวน นี่จากพี่โท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ พี่โทมาแล้วนี่พี่โทเอากระยาศาสตร์มาฝากด้วย
พวกเราต้องไปปลูกป่าให้อาจารย์อาจารย์ไปบวชอ่ะ
ใช่ใช่ไปปลูกป่าให้อาจารย์
เราต้องไปปลูกป่าไว้
ไปปลูกป่าเหรอเตรียม
ใช่ไปดูแลเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว
ใช่เตรียมไปปลูกป่า
อ๋อ
เนี่ย
ใช่เอาไม้ทีต้นไม้ต้นต้นใหญ่
นี่ค่ะอาจารย์ เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกพี่เบนไปช่วยดู
กลับจากบวช
กลับจากบวชห้าปีนะ
<laughs> หมายถึงว่า ตอนนี้มนต์มาตอนนี้มนต์อาจารย์มา
บอกนะคะอาจารย์
เต็มกระป๋องเลย
เป็นกระป๋องเลยเอาอีกไหมคะ
น่าจะต้องอีกกระป๋องหนึ่ง อันนี้ต้นฝาดแดง
ดูแต่ภาพเฉยๆไม่ต้องพูดเหรออะไร
นี่ดอกจะเป็นอย่างนี้ ดอกแดง
อืม
ไม่ใช่ดอกทองนะ
<laughs>
ดอกแดง ฝาดแดง
มันเป็นแบบไหนดอก
เนี่ยดอก
ดอกแดงนะไม่ใช่ดอกทอง
นี่แหละแค่นี้แหละ แค่ใส่นี่เลย
อะไรอะไอ้ดูแต่ภาพเฉยๆไม่ต้องพูดไม่ได้เหรอนี่คืออะไรครับ
ใช่ มันต้องมีน้ำไงดูมันเป็นไม้
มีคนบ่นอะไรเหรอ ไม่น่ามีมั้ง
พอแล้วล่ะ อ่างบัวนี่มีน้ำ ต้องมาคอยดูทุกวันไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแห้ง ต้นไม้ตาย มีนี่บัวจิ๋ว นี่เพิ่งลงนะใบมันกำลังจะแบบจะไหม้จะไหม้
อาจารย์เทที่เดิมเหรอคะ
ใช่ที่ที่เดียวกันกับกระป๋องหนึ่งเหมือนเดิม อันนี้เป็นบัวนอกสีเหลือง อุ้ยนี่มีชายนอนดิ ไงท้องไงไส้
มีตรงอื่นไหมคะอาจารย์
หมดแล้วจะขอบคุณมากเลย
มีชัย ใครสอนเรานอนแบบนี้ฮะ มันจะนอนโชว์ไข่เกินไปแล้วนะ อืม
มันเย็นมั้งคะน้องแหลม
โอ้โหเพลินเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะโชว์อะไรบางอย่างมามีชัยมานี่
อาจารย์มันสามารถติดได้ไหมคะ
มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยว มานี่มา โอ้โห เห็นปะเห็นความตอแหลมันปะ เห็นความตอแหลแมวยัง หืม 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ บอกแล้วมันเป็นแมวตอแหล เชื่อยัง หมีอีกตัวหนึ่งไป หมีเข้าห้องไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว